สวัสดีค่ะ TIP ชวนกินชวนเที่ยวค่ะ วันนี้ก็จะพามาชมศาลหลักเมืองนะคะ ที่ปากเซค่ะ เราก็ไปชมกันเลยค่ะ บรรยากาศตอนนี้ประมาณ แป๊บนึงค่ะ สิบเอ็ดโมงค่ะ ฝนก็จะตกด้วย เราก็จะให้ชมภาพของศาลหลักเมืองปากเซนะคะ
เหมือนว่าดังเป็นบุญและวาสนา
เนี่ยค่ะ ศาลหลักเมืองปากเซ ซูมนิดนึง
ที่สวยนำสักอายมาปากเซ
บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะศาลหลักเมืองคงเข้าไปไหว้สักการะไม่ได้นะคะ
พบน้องนางนาลี
ข้างๆก็จะมีวัดโพค่ะ
ยองว่ามีเสน่ห์
ไปกันค่ะ แล้วก็ไปชมบรรยากาศรอบๆกัน
ดังจิตใจน้ำเส
ฝั่งนู้นวัดโพนะคะ
แหลงลวงดอกไม้
ข้ามถนนนิดนึงแป๊บนึงค่ะ
พบกุหลาบกลิ่นหอมของเมืองปากเซ
ไป TIP ชวนกินชวนเที่ยวค่ะ
อายพอหลงทุ่มเทฮักจนหมดใจ
มาชมบรรยากาศ วันนี้เราก็ไม่ได้เที่ยวไหนนะคะ เพราะว่าฝนตกตั้งแต่กลางคืน
น้องมอบใจประสาน
วันนี้ก็ยังครึ้มๆอยู่เพิ่งจะหยุดไป
ฮับเอาฮักอายฝากให้
ค่ะ
จงถนอมขวัญใจ
อันนี้ก็คือศาลหลักเมือง
บ่ให้เปลี่ยนสี ขอวอนฟ้าหยาดฝนซุ่มซ้ำไหน เพื่อว่าสองดวงใจได้ซื่นสุขี กุหลาบเอ่ยสวยเบ่งบาน
สวัสดีค่ะ TIP ชวนกินชวนเที่ยวค่ะ วันนี้พามาชมศาลหลักเมืองปากเซนะคะ
ในอุทยานของชีวิต
แขวงจำปาสักค่ะ
สมเป็นกุลสตรี
เราก็ไปชมบรรยากาศข้างๆก็จะเป็นวัดโพนะคะ
ที่งามวิ ไล
กลับกล้องแป๊บนึง ไปแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เดินรอบศาลหลักเมือง นิดหนึ่ง รอบนี้เราเอารถมาเองนะคะ เราก็มาเพื่อเรียนรู้ค่ะ เพื่อมาหาประสบการณ์ ไม่ใช่ว่า เอ่อ ทุกอย่าง เราไม่เรียนรู้เลย เราก็ต้องมาเรียนรู้นิดนึง เพื่อมาหา
พบกุหลาบกลิ่นหอมของเมืองปาก
ประสบการณ์ เพื่อมาดูสิ่งแปลกใหม่ที่เราไม่เคยเห็นค่ะ นะคะ
อายพอหลงทุ่มเทฮักจนหมดใจ
วัฒนธรรมแต่ละประเทศก็จะไม่เหมือนกันนะคะ การใช้ชีวิต
น้องมอบใจประสาน
บ้านเขาบ้านเราก็ต่างกันไป
ฮับเอาฮักอายฝากให้ จงถนอมขวัญใจ
ชมค่ะ ชมไปพร้อมๆกันค่ะ
บ่ให้เปลี่ยนส
ครั้งแรกเหมือนกันีค่ะ ที่เราจะมาที่นี่
ขอ วอนฟ้าหยาดฝนซุ่มซ้ำไหน เพื่อว่าสองดวงใจได้ซื่นสุขี
ค่ะ เราก็เดินอ้อมศาลหลักเมืองสักหนึ่งรอบเหมือนเวียนเทียนเลยค่ะ
กุหลาบเอ่ยสวยเบ่งบานในอุทยานของชีวิตสมเป็นคุณลส ตรีที่งามวิไล
เดี๋ยวเราก็จะพาไปชมวัดโพค่ะ
หยาดฝนซุ่มซ้ำใน เพื่อว่าสองดวงใจ
เอ๊ะมันน่าจะเป็นสองวัดติดกันนะเนี่ย
ได้ซื่นสุขี
อันนี้เป็นน่าจะเป็นวัดหลวงปากเซ
กุหลาบเอ่ยสวยเบ่งบาน
เนี่ยค่ะวัดหลวงปากเซ
ในอุทยานของชีวิตสมเป็นกุล
เนี่ยค่ะวัดหลวง
สตรี ที่งามวิไล
ข้ามถนนค่ะ มองซ้ายมองขวานะคะ เนี่ยค่ะ วัดหลวงปากเซ ไปชมบรรยากาศในวัดนิดนึงค่ะ <laughs> ใช่ อันนี้วัดหลวง ฝั่งนู้นวัดโพ อันนี้วัดหลวง อันนี้วัดหลวงปากเซ
สงบเงียบดีนะ
ใช่
ไม่มี หลวงพี่หลวงพ่อเลย
โหเขาทำไอ้นี่โกด ใหญ่มากเลย
คนรวยนะอย่างเงี้ย
ใช่
คนรวยจริงๆนะ
โกดใหญ่มากเลยอ่ะ
นะ
อืม
รวยจริงๆ
รวยจริงบ้านเรายังโกดไม่ใหญ่ขนาดนี้เลย
เหมือนว่าดังเป็นบุญและวาสนา
โอ้
ที่สวยนำสักพายมาปากเซ
วัดหลวง วัดหลวงปากเซอยู่ใกล้กับศาลหลักเมืองเลยนะคะ
พบน้องนางนาลี
อันนี้เขาก็ไม่ได้เปิดให้เข้าไปไหว้พระเนาะ
ยองว่ามีเสน่ห์ ดังจิตใจน้ำเส
ค่ะมาชมบรรยากาศเฉยๆค่ะ
และดวงดอกไม้ พบกุหลาบกลิ่นหอมของเมืองปากเซ
ทิปชวนกินชวนเที่ยวค่ะ
อายเฝ้าหลงทุ่มเท ฮักจนหมดใจ
ใช่ใช่
นี่หลังโบสถ์เนาะ
นี่หลังโบสถ์
น้องมอบใจประสาน ฮับเอาฮักอายฝากให้ จงถนอมขวัญใจ บ่ให้เปลี่ยนสี ขอวอนฟ้า หยาดฝนซุ่มซ้ำใน เพื่อว่าสองดวงใจได้ซื่นสุข
ธรรมสิงห์
ี
วัดหล่อปากเซ
กุหลาบเอ่ยสวยเบ่งบาน
วัดหลวงปากเซ
ในอุทยานของชีวิต
ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่กฐินมันน่าจะเป็น
สมเป็นกุลสตรี
ไม่รู้เหมือนกัน
ที่งามวิไล
มันเป็นภาษาเขาอะ
ธรรมสิงห์วัดหลวงปากเซ อโมทนา มาใบ
วันที่ยี่สิบเก้าเดือนหก
ที่เก้าเดือนหก
ผ่านมาแล้ว
มันเลยไปแล้วดิ
ผ่านมาแล้วค่ะ
กฐินเนาะน่าจะเป็นกฐิน
น่าจะ
ที่พระอุโบสถ เข้าตรงนี้เนาะ
น่าจะเข้าทางนี้ อืม
พบกุหลาบกลิ่นหอมของเมืองปากเซ
คล้ายๆวัดพระเออพระธาตุหรือเปล่า
ไม่พระธาตุไม่ใช่แบบนี้ค่ะ
อายเฝ้าหลงทุ่มเท
ไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่แบบนี้
ฮักจนหมดใจ
แล้วก็พาเพื่อนมา
น้องมอบใจประสาน
ชมวัดชมวา
ฮับเอาฮักอายฝากให้ จงถนอมขวัญใจ บ่ให้เปลี่ยนสี ขอ วอนฟ้า หยาดฝนซุ่มซ้ำใน เพื่อว่าสองดวงใจได้ซื่นสุขี กุหลาบเอ่ยสวยเบ่งบาน ในอุทยานของชีวิตสมเป็นกุลสตรีที่งามวิไล ขอ วอนฟ้า หยาดฝนซุ่มซ้ำใน เพื่อว่าสองดวงใจได้ซื่นสุขี กุหลาบเอ่ยสวยเบ่งบาน ในอุทยานของชีวิตสมเป็นกุลสตรีที่งามวิไล เหมือนว่าดังเป็นบุญและวาสนา